กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้เราก็จะมาเล่น Terraria นะครับผมอยู่กับช่องโอ๊ตZT แล้วก็จะมา เล่นกันต่อเลย โอเค ผมทำการทำ ประตูไว้ตรงนี้นะสองฝั่งเลย โอเค ซึ่ง เอ้ยเราจะ ที่ในวันนี้เราก็จะมาสำรวจ แบบ ขุดเหมืองอะไรเงี้ย เราต้องมีชุดเกราะ มีอะไรที่เราต้องทำอีกไหมเนี่ย อันนี้อะไรหรือเปล่า อันนี้ด้วย โอเคพอแค่นี้ก่อน เอาไว้หิวอ่ะเนี่ย ใช่เอาไว้หิว โอเค ใส่ชุดก่อนดิ ชุด โอเคไปกันเลย ไปฝั่งนี้แล้วกัน เฮ้ยระหว่างทาง ตัดไม้ไปด้วยอ่ะ โอเคก่อนจะลงเหมืองตัดไม้สักหน่อย อีกอย่างหนึ่งผมก็ไปศึกษาเรื่องเกม Terraria มาแล้ว นิดหน่อยนะ ก็พอรู้อะไรบ้าง เดี๋ยว โอเค อ๋อ EP นี้เป็น EP 2 ลามมอนเตอร์ที่ค่อนข้างจะกาก แต่ตัวสีฟ้ามันค่อนข้างจะอึดเลย สงสัยว่าไอพวกขวานไอพวกดาบเริ่มเกมอ่ะมันโหดไหมอะไรเงี้ยสงสัยนะ ถ้าใครรู้ข้อมูลบอกได้นะ โอ้ โอเค นี่เป็นไบโอมอะไรอ่ะ ไบโอมหิมะค่อยไปสำรวจโอเค ฝั่งนี้จะไม่มีเหมือง งั้นเราก็ขุดมันเองเลย เผื่อมันก็ต้องน่าจะเจอแหละ ชึบ โอเคเอาประมาณใกล้ๆบ้าน ชึบชึบชึบ แถวนี้ไม่มีหินหรอ มาเริ่มคุยกันต่อ ถ้าไม่เจออะไรก็ค่อยย้าย ชึบ โอเค มีให้อยู่ อุ้ย โอ้ ข้างบน โอเค โอ้ ปักไว้ตรงนี้ เออ เดี๋ยวนะ โอเค ยังไม่ค่อยเจออะไรวะ เอ้า เกิดมา เข้ามาได้ไง เฮ้ย เข้ามาได้ไง เฮ้ย เริ่มกลัวแล้ว เริ่มกลัวมันเข้ามาแล้ว เออ มีอะไรครับ ไอ้ธนู ไอ้ลูกธนูดิ ยังไม่มีอะไรให้คราฟเพิ่ม โอเคมา ธนูไว้ตรง นี้ อ๋อโอเค ไม่รู้เหมือนกัน โอเค มืดแล้วทุกคน มาไบโอมทะเลทรายเลยแล้วกัน ไม่กลับบ้าน นี่ไง เมืองใช่ไหมใช่ โอเคเดี๋ยวค่อยลง วันนี้ออกสำรวจเลย ชึบ Terraria นี้จะแบบไม่มี intro แล้วนะทุกคนไม่ใส่ intro ตาย โอเค ไปต้องรีบไปบ้านละ โอเคขึ้นข้างบน ไหนดูดิ เฮ้ยมีอันนี้โอเค โอเคมันแรง กว่า ฆ่ามันเลย อันนี้คือตัวปกติใช่ไหม ใครมันทำอะไรวะ แปลกๆไหม โอเค อันนี้มันคือ pickaxe ใช่ไหม นี่มาแล้ว โอเค นี่เลยทุกคนนะ ผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้ดาบเนี่ยมันค่อนข้างเจ๋งค่อนข้างจะ ดี โอเค ความยาวของคลิปน่าจะประมาณ20นาทีพอ หรืออาจจะเกินกว่านั้น มันเตอร์ตัวไหนก็มาเลยมา ตอนนี้ห้าวแล้ว นี่ เรียบร้อยประตูไม่ปิดด้วย โอเค มานี่ แรงจับแรงจับ นี่ทุกคนมองไม่เห็นนี่โอเค ชึบ อันนี้เป็นไบโอมทะเลทราย ทะเลทรายไบโอมทะเลทรายก็ ทะเลทรายแหละ เฮ้ยลงไปเลย เฮ้ย อันตราย โอเคเราจะต้องมาใน EP หน้าพอเพราะว่ามันมืดไปมันมองไม่เห็นโอเค ชึบ ทำอะไรดีวะ ตกแต่งบ้านดีกว่า โอ้ my god ยังไม่ต้องนอน นี่เลย ดูท่าน่าจะใช้เยอะน่าดู ใช้ที่เดียวหมดเนี่ย โอเคมา หมด โอเคมา โอเคนะ โอ้ไม่มีใครปิดเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้ โอ้ เดี๋ยวระวังช็อต เอาไม่วาง มันป่วนเวอร์ ปิดประตูปิดประตูปิด ปิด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 ประตู เออนั่นแหละ การเล่น เดี๋ยวห้องใจกัน ชึบ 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 หมดเลย หมดแล้วก็ครับใหม่ อีกนิดหน่อยไม่เยอะ มั้ง โอเค โหเกิน20 นาทีโอเค มาหิวเลือด เฮ้ยตรงนี้ไม่เกี่ยว เอ้ย ไม่เกี่ยวดิเฮ้ยไม่เกี่ยว แย่ละ โอเค ชึบ โอเคเสร็จแล้ว กด เรียบร้อย โอเคแล้วนี่คืออะไรวะ ดูสิคืออะไร คืออะไร อ๋อ ไม่ ชึบ ชึบชึบ โอเคไปสำรวจข้างล่างเลย ข้างล่างไปสำรวจไอ้เหมืองเลย ชึบเกิน20 นาทีโอเค ไปต่อ เดี๋ยวเราค่อยไปหา ชึบชึบ เออ นี่ ขุดทรายไปเลยเพื่อจำเป็น ถือว่าได้ฟาร์มมาเยอะเลย เราได้อะไรไหมไม่รู้ อาชิบ โอ้ my god เจอกัน มันก็จะเป็นไม่ได้ เพราะปักไม่ทัน ปักไม่ทันไม่นะ ปักได้ไหม เออได้ ไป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  ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบ มีทางไปต่อทุกคน อะไรวะ โอเคก็ เฮ้ย ระเบิด ว้าว โอเค กลับบ้านเลย EP หน้าจะไปไอเนี้ยเอ้ย ว้าว นี่มีอุปกรณ์มาขึ้น โอเคดาบนี้แรงเหมือนเดิม ก็สำหรับที่นี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้